เอ่ออัมเอ่ออัม เอ่อ เอ่อพูดว่าไงดีวะเม็ด
เอาแล้วแต่ดีมึงจะพูดแค่
อยากชอบเลยแม่ง
<coughs> นะมันยากตรงตอนเปิดคลิปละ
เออ
เดี๋ยวให้กูเปิดอ่ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเสียงนี้ดีกว่า
แต่ปกติเลย
โอ้โหทุกคนครับ วันนี้
แล้วเยี่ยกูอัดไปให้สักสี่สิบวิแล้วกูเก็บไปตัดต่ออีก <coughs>
เออตอนนี้หน่อยนะ แฮ่ทำไมต้องแฮ่ด้วย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแมป Project New World อืม ซึ่งคนเล่นนี่ บอกเลยว่าโคตรเยอะ เยอะมาก
เฮ้ยออกไปดี
โอ้ย
ออกไปดี
โอ้ย โชว์พลังอะไรกันตรงนี้ แล้ววันนี้ก็อยู่กับ แจ็คเขียวนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชาเขียวครับสวัสดีครับ
วันนี้ ผมกับชายเขียวจะมาฟาร์มกันในแมปนี้ เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเราจะมาสู้กัน
ใช่แล้ว
ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ย ใคร จะเวลเยอะกว่า แล้วจะ เก่งกว่ากัน ฮะ ฮะอยากรู้แล้วสิกดไลค์กดไลค์ด้วยนะกด sub ด้วยนะเฮ้ยเดินทางสู่หนึ่งร้อยเฮ้ย อะไรวะเดินทางสู่หนึ่งร้อยไลค์นะเว้ย กดด้วยนะเว้ยกด sub อะ กด sub อะกด sub ตะไคร้อะเข้าใจเปล่า
ใช่ ใช่ <coughs>
เดี๋ยวไม่ตัดเลยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยดูกันยาวๆเลยหนึ่งชั่วโมงเลยพูดตรง โอเคเปล่า โอเคแล้วก็ไป ดูกันเลย
ไปเริ่มฟังเลยครับผมไปหนึ่งชั่วโมงจับเวลาไป
จับเฟส จับเวลาเริ่ม
จับแล้วนะเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
ปับปับ โอ้โห โอ้
โจซัมโบ้มาแล้ว โจซัมโบ้จะมาอธิบายว่า โจซัมโบ้กับช่องชายเขียวจะมาฟาร์มใน map นี้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วก็มา พี วี พี กัน โอเคนะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจโจซัมโบ้มาอธิบายให้ละ และอีกอย่าง นี่คือการ พี วี พี ครั้งแรกของโจซัมโบ้เลยนะเว้ย จริงๆ โจซัมโบ้ไม่เคย พี วี พี กับใครมาก่อนเลย ถ้าทุกคนอยากรู้เป็นยังไง ทุกคนรอดูเลย แต่ว่าถ้าใครจะข้าม ก็ข้ามได้นะ มันประมาณสองนาทีแหละ ต่อจากเนี้ย แต่ว่าใครดูจนจบ โจซัมโบ้จะดีใจมาก ทุกคนจะเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลย จริงๆ โจซัมโบ้อยากให้ทุกคนเม้นว่าใครจะชนะ ทุกคนสามารถเดาได้นะ เดาเลย ทุกคนอยู่ฝั่งใครเลือกเอาได้เลย ระหว่าง โจซัมโบ้กับชายเขียว จริงๆแต่ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าโจซัมโบ้ต้องชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝีมือระดับเนี้ยอืม แล้วก็จะมาเดาคำถามในใจของน้องๆหลายคนนะว่า พี่ครับ พี่ พี่ฟาร์ม Blox Fruits วันไหนล่ะครับ stream วันไหนล่ะครับเอ่อ พี่ก็อยากจะบอกว่า พุธพฤหัสศุกร์พี่จะพี่จะ stream All Star นะน้องๆแต่ว่า ก็จะสับกับ Blox Fruits เหมือนกัน แต่วันเสาร์พี่จะ stream Blox Fruits ชัวร์ๆแน่นอนทั้งวัน รอชมกันได้เลย เข้าใจนะ ถ้าเกิดใครรอไม่ไหว ดูคลิปนี้ไปก่อน ดูไปก่อน คอมเมนต์ได้ คุยได้ พี่ตอบหมด แล้วก็ Discord กลุ่มของช่องเราก็ อยู่ใต้คลิป สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าทักพี่ก็ตอบอยู่แล้วพี่ไม่หยิ่งพี่คนจริงแค่นี้นะเจอกันไปแล้ว
Two thousand years later.
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่กำหนดไว้แล้วหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลของผมก็อยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วไอเม่นมึงอยู่เวลเท่าไหร่
เวลเจ็ดเจ็ดครับ
เฮ้ย มันก็อยู่แน่นอนอยู่แล้วว่าต่างกันลิบลับอะทุกคน
<laughs> ยอกยาเขียวเป็นรองอ๋ออะไรวะ
อ่า ดูดิครับ ก็เดี๋ยว ห้า win ใครชนะห้า win ก่อนก็ถือว่า win ไปนะ อี พี นี้ ก็ อี พีหน้าค่อยมาแก้มือใหม่นะ
พีหนึ่ง
อืมพร้อมยัง
พร้อม
เอาเริ่ม
โอ้ยอู้ไม่หลบไม่ทันโอ้โหเวละ อืมไม่โดนโอ้ยเฮ้ยใช้หมัดโอ้มันอัพมันอัพทุกอย่าง ไม่ อัพทุกอย่าง โอ้โหอัพทุกอย่าง ที่โคตรแรง ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ย
เชิงหนาเราเชิงหนาเหรอเชิงหนาเหรอเออ เฮ้ยกดไม่ติด โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่เดียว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 ไม่มีการต่อรองไม่มีการต่อรองไม่มีการต่อ
นี่ไม่ใช่มัน เดี๋ยวดูโคตรโกงอ่ะ
ไม่มีการต่อรอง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  การต่อสู้การต่อสู้ครับเรียบร้อยครับ
เนี่ย
ไม่รู้หนึ่งวินเป็นของยาเขียวครับผมไม่รู้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เออ
เออไม่ว่าอะไรก็ไม่ว่ากัน
เออ
พร้อมยังพร้อมยัง
เออมาลาวทู เฮ้ยไปไกลๆก่อนดิไอ้เหี้ยมาต่อเลยต่อเลย โอ้ยโคตรแรง โอ้ยเจ็บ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  นี่โดน ใส่เลยเดินหน้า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 ใส่เลยอ๋อ นี่ไงมาดิ
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหจูดี
เชี่ยเลือดส้มละเลือดส้มละ
ให้กูดันอย่างเดียว
ไม่ได้กูต้องหนีดิกูจะเสียเปรียบอ่ะเพื่อนฮัลโหล มันก็ต้องดันอย่างเดียวอยู่แล้วกูเสียเปรียบ โอ้ชิต
อืม
โอเคโอ้โห อุ้ยโดนทีเกือบครึ่งหลอด โอเคโดนอยู่ โอเคโอเคดีดีโอเค กลางแดดหลบอีก โอเค นี่ไง
เฮ้ย
ไงดักดักดัก โอเค กูเข้าไปหาไม่ได้เลยมีหมัดด้วยนี่ไงมันจะเล่นยากใช่ไหม
เฮ้ยกูจะตายว่ะนี่เอาเรื่องว่ะ ไม่แบบกู
เลือดส้ม
มันเป็นอะไรวะคิดไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
โอเค
เฮ้ยแม่งกูมันโดนอย่างเดียวเลยวะ
เย็บ โอ้เฮียหลบอีก
เฮ้ยเอาว่ะ
ตึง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 เกินตึงเกินตึงมือเกินตึงมือเกิน
โอ้โหเหี้ยเจอบอสปาด
โอ้โหบอสตีบอสตีมึงบอกเองนะมึงบอกเองนะ
เออทุกคนสู้ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยตึงเกิน
โอ้เจ็บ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  โอ้ยบอสตีกูบอสตีกู หลบได้อยู่
โอ้ยจะแตกจะแตกโดนบอสตีไอ้เหี้ย ไปนะ
นี่แหละ เอ้ยยังไม่ตายเหรอไอ้บ้านี่นี่นี่
เอ้ยแตกว่ะ
เราทูชนะไอ้ของแกเขียว เอายังเราทีไฟมา
มาดิ โอ้โหเฮียมานาหมดแล้วกู
เข้าไปเลยมาน้ำหมด
มาดิมาดิ
อุ้ยแต่แรงว่ะแรงเกินแรงเกินแรงเกิน
มาดิ เฮ้ยมานาหมดว่ะไม่ไหวว่ะ
โดน
นี่ไงโดนไปดิ
โอ้เจ็บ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 
ดีดูเชิงเหรอเอ๊บ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ
โอ้มานาหมดอย่างเดียวเลย เอ๊บ
เจ็บโอเค
เฮ้ยทำไมมัน
เจ็บ
ต้องมุมนี้ละ
เอาเยอะ เสร็จโจ โอ้ยดักหน้าไปหน่อย ฟันทำไมไม่โดนเลยวะ
เออมันไม่โดนเลยวะ
เออ โอ้ยเจ็ดสิบ
ไม่ไหวว่าไม่มีมานา มาดิ
แต่วันแรกกว่าจะแพ้โอ้ยเดี๋ยว
มาดิมาดิ
นี่ไง
มาดิ
โอ้โหเลือดกูแดงชิบหาย เกือบ สับโยสับโย ถ้าแรกอะถ้าแรกกว่าจะแพ้มึงเพราะกูฟัน damage กูแค่สามสิบกว่ามึงห้าสิบ
เฮ้ยกูไม่มีมานาน่ะ
อุ้ยเชียวเจ็ดสิบโอ้เจ็บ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 โอ้ยเหลือสิบสองเฮ้ยมานาหมดไอ้ยายาอย่าไปรอ
เออดูดิเออขอหน่อยละกัน
เย้เหลือนิดเดียวเอง
อุ้ย
เยอะมานาหมด
พร้อมยังพร้อมยัง
มาลาวโฟลาวโฟ
นี่ไงไปก่อนหนึ่งทีเอ้าทำไมมันดำดินวะ
นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งที
ดีข้าข้าเล่นเชิงมากเหมือนกันไม่ได้ นี่ไง
ได้เว้ย ไปโดน โอเค
เร็วว่ะ
จึกนึงแล้วกัน โดน
เฮ้ยแม่นจังวะ อืม
โอ้เชิด
เฮ้ยเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ
อืม
โอ้มานาหมด
โดน อุ้ย เชียวเว้ย
เฮียไม่ไหวแล้วมานาหมดว่ะ โดน
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนจุกได้จุกได้หลบทัน เชี่ยวว่าวอีกอุ้ยเกือบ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 
ครั้งแรกว่ะ
เฮ้ยเอาไว้เชิง
พี พี ครั้งแรกว่ะ
ไม่โดนไม่โดนยังไงวะ
ไปดิไปดิ
โอ้ยสู้ไม่ได้ถ้าฟัน ไม่เอา
นี่ไง
อุ้
นี่ไง
ยอุ้ยอุ้ย
มาดิมาดิ
โอเค โอ้ยไม่โดนรอดไป เอาเอานี่ก็เสร็จโจ ไม่โดน เสร็จโจ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้โหโดนมอนตีอีก
เสร็จโจแล้วก็ เสร็จโจโอ้โหนิดเดียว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 
เฮ้ยนิดเดียวเหมือนกันวะเฮ้ยไอ้เหี้ยมอนตีกู
เฮ้ยเอาวะ หาเปียงเฮ้ยไม่โดนอะไรวะ เฮ้ยนี่แลกกันตรงนี้แหละโอ้
เย้ยมอนมันตีกูว่ะ
ย สามหนึ่งสามหนึ่ง
โดนมาทุกคนโดนไปอีกเกมอีกแล้วว่ะ
มา ลาไฟลาไฟรอบที่ห้าครับอ่ะ เปิดไปก่อนเลยละกัน
เปิดไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยเจ็บ
โดนด้วยเหรอวะ
โดนดิ
แล้วทำไมกูมันโดนอย่างเดียวเลยวะมึงแม่นจังวะ
เฮ้ยโอ้โหโดน โอเค
เนี่ยหมดอีกแล้วโอ้มานาหมดอีกแล้ว
โดน
สู้ไม่ได้ตรงนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย โอเค มาครับมา อ๋อลืมกดวิ่งเร็วโถู กดผิด
อ๋อต้องมีกดวิ่งเร็วด้วยเหรอวะกูไม่เคยกดเลย
อ๋อ มีมีมี
ไม่เคยกดเลย มาดิ
เฮ้ย
มาดิ
กูโดน
มาดิสเต็ปกูเทพไอ้น้อง
ชิบหายละ อ๋อชิต
โอ้โห มาด
โอ้ยชิบหายแล้วจะตายแล้ว
ิ กูเล่นเป็นละ
เฮ้ยมันดัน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 มันรู้ว่ามันจะชนะมันดันอย่างเดียวเลยเย้ย
มาดิ มาดิมาดิ เอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้ว
มันนึงไม่มีมันนึงไม่มีมันนึงมีมันนึงกับการต่อสู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค
จะหนีดีวะ
โอ้ยดันไม่ได้กูดันไม่ได้กูจะตาย
เฮ้ย
ทำอะไรครับ
ทำงี้ไงครับผม
โอ้โหไป เฮ้ยโอ้ยโดนอยู่ดีโอ้โหไม่น่าพลิกกลับ
ทำงี้ไงครับผม
นี่ไง
นี่ไง
โอ้ยเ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้าหมดมาหน้าหมด หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอเค โอ้ยรอดรอดรอดอยู่รอดอยู่ อย่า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  อุ้ยโอ้ยชิบหายเหลือสาม ไม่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 
เฮ้ย ไอ้เมนตายซะ
โอ้โดนอยู่ดีอะไรวะโอ้โห
อ่า
สองสาม อะไรวะ
เฮ้ยมาทุกคนสองสามว่ะ
ชิบหายอะ โอ้โหโดนอยู่ดีเวนเอ้ย
เอาว่ะ เอาว่ะ
โอ้ตีผิดชิบหายแล้ว
รีแลกซ์นิดนึงว่ะ เอาว่ะ
โดนอีกแล้ว
เอาว่ะ
โอ้โหชิบหายแล้ว
เอาว่ะ เอาว่ะ
โอ้ยบอสตีโอ้ยชิบหายแล้วบอส
เอาว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบอส
มาดิ เด็กๆให้เด็กๆเขาดูให้เด็กๆเขาดู
โดนเนี่ยวะ
เมน ให้เด็กๆเขาด้
โอ ยู เย้
ให้เด็กๆเขาดู เขาได้รู้ว่าใครเหนือว่ากัน
อยู่ที่เวลน้องตีไงพี่เวลน้อยพี่ก็ตีน้องก็สามทีแล้วไอ้น้องไอ้ ไป อุ้ยเกือบ โอเค นี่ไง อ๋อ
ไปไหน
โอ้ย นิดเดียวเองหลบไม่ทันซะเลย
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
อะไรวะ รอบสุดท้ายโอ้โห อะไรวะ เปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิเล่นที่เผื่อนะครับช่องนี้
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบไม่สน ไม่สน
ช่องนี้ช่องนี้เกเรนะครับทุกคน ดูดิช่องก็ดัง เออไม่ให้ตั้งตัวเล
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยพวกนี้อ่ะ เฮ้ยว่ะเอาว่าว่าถอยกันหน่อยทุกคน ชอบเล่น เล่นที่เผลอว่ะ เฮ้ย ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วเจอเล่นที่เผลอไป อืม ขอขึ้นหน่อย
ไปกันไป
ขอขึ้นหน่อยละกัน
ชิว
ทุกคนจะตายแล้วว่าโดนเล่นที่เผลอ เฮ้ยอะไรวะ กด X ไม่ติด
ไกลแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล่นที่เผลออะทุกคนดูดิ
ไกลตีเบิดแล้ว
เฮ้ย ใครเขามาตีแจมวะน่ะ
เชื่อจะตาย
เฮ้ยจะตายแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย มันมีคนมาแจมว่ะ เฮ้ย
สี่สี่
โอ้
โอ
ก็อ่อนให้อ่ะนะ
้
ก็ดูแล้วกันว่าเล่นทีเผลออ่ะ เก่งหรือเปล่า
เฮ้ย มันก็หนึ่งสองสามก็เริ่มเลยไงไม่เกี่ยวดิฮัลโหล
ใช่หรือเปล่าเล่นทีเผลอใช่หรือเปล่า
แล้วหนึ่งสองสามไม่ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวดิหนึ่งสองสามก็เริ่มไง
คือแบบมือยังไม่ได้อยู่บนคีย์บอร์ดเลยอ่ะ อยู่ๆก็เปิดแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ะต่อไปให้มึงนับอ่ะให้มึงนับให้มึงนับอ่ะให้มึงนับมา
เท่าไหร่แล้ว
สี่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 ราวสุดท้ายใครชนะคือชนะเลยรอบใน อี พี แรกอี
อ่ะเริ่มมา
พี หนึ่ง เฮ้ยเอาอ่ะ เริ่มเลยเหรอได้ดิ
ว่า ตึงว่ะ
เฉียว
ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกทุกคน
โดน
เฮ้ยทำไมมันไกลจังวะ
ไม่โดน ไม่โดนหรอก เฉียว สวย
ไม่โดน ไม่โดน ไม่สวยเลยงั้นน่ะ
อะไรวะ
โดน โดน
อืมโดนโดนเหมือนกัน
ไม่โดน ไม่โดนอ่ะ
อะไรวะ โอ้โหเจ็ด หายละ
เอาวะ บอกแล้วทุกคนถ้าไม่ทีเผลอก็ได้หมดอะนะ ได้หมดอะนะ
โอ้ช้าไปนิดนึง โอ้โหหลบไม่ทันไม่ได้ปล่อย skill
ยืนเฉยๆ เอ้ย อะไรครับเนี่ย ตีโดนบ้างเป้า ชาเขียว
ไอ้วะโดนอย่างเดียวเลยโอ้โห
ชาเขียว เรียบร้อย
โดนอย่างเดียวเลยโอ้อะไรวะ
น้องๆ เป็นไง นี่ถ้าไม่เล่นทีเผลอก็คือแบบไม่ได้กินพี่อ่ะ คือแบบเลือดยังเต็มอยู่เลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห ก็ทุกคนครับ เป็นไงกันบ้างครับคลิปวันนี้ ก็ ช่อง Dino Morning หรือชาเขียว ก็เป็นอันพ่ายแพ้ผมนะครับ ก็แบบ ที่กินผมได้มาสี่ตาก็คือแบบ อ่อนให้ว่างั้นนะ ก็ถ้าทุกคนอยากให้มี part ต่อไป ก็ กด subscribe หรือคอมเมนต์ได้นะครับผม กดไลค์ด้วยนะ ที่ผมชนะได้ก็ฝีมือฝีมือล้วนๆอ่ะ
ฝากด้วยครับ
ทุกคน
ไม่มีฝีมือครับโกงครับโดนโกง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 
ไม่ได้โกงอ่ะ
โดนโกงโดนโกงโดนโกง
เปิดก่อนทำเป็นพูด แล้ววันนี้ก็
ดูเวลดูเวลดูเวล
see you
เวลฟาร์มหนึ่งชั่วโมงบอกเลย
เจอกัน จุกกู
เจอกันครับบ๊ายบายวู้